EFM on TV.
ช่วง Easy Bright Up by Scott Easy อร่อยง่ายๆ Easy Easy
ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
ไม่จริง ไม่จริง ไม่มั่วนะ จริงค่ะ
กลับมาแล้วในช่วงนี้ครับ ตามติดกันต่อครับ หลายเรื่องรวมถึงที่น้องแนนบอกนะฮะว่าสาวสวยที่อยู่เคียงข้างปรากฏการณ์ดัมชาตินะครับรวมถึงในวันฟ้าผ่าเปรี้ยงด้วย
แน่นอน
แต่อย่าพึ่งดีกว่า <laughs> นะฮะก่อนที่ไปถึงตรงนั้นครับ
ค่ะ
เรามาเตรียมตัวให้พร้อมกันดีกว่านะครับในทุกๆวัยครับวัยรุ่นวัยเรียนวัยมหาวิทยาลัยสารพัดครับทำกิจกรรมกันเยอะนะฮะแล้วก็ใช้สมองใช้ร่างกันเยอะด้วย ร่างล้าพักได้ สมองล้านี่บางครั้งไม่รู้จะพักจะบำรุงยังไงนะครับ
ถูกต้องค่ะพี่อั๋น
อ่ะหาวิธีการดูแลตัวเองกันง่ายๆนะครับ แต่ละคนก็มีวิธียังไงนะครับ ลองมาดูกันนะครับ ให้เขาแนะนำกันหน่อย Easy Bright Up by Scott Easy อร่อยง่ายๆ Easy Easy ช่วงนี้ติดตามครับ
ค่ะ
ช่วง Easy Bright Up by Scott Easy อร่อยง่ายๆ Easy Easy
ค่ะก็สำหรับแคทนะคะแคทมีเคล็ดลับที่ทำให้สมองปลอดโปร่งนะคะ ง่ายมากเลยก็แค่พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็กินอาหารในครบห้าหมู่เท่านั้นแหละค่ะแคท happy แล้ว
ช่วง Easy Bright Up by Scott Easy อร่อยง่ายๆ Easy Easy
นี่น้องแนนเห็นไหม
ขา
น้องแคทเนี่ยเขาสมองดีนะ
ทำไมอ่ะพี่อั๋น
พูดเร็วคิดเร็วใช่เห็นไหม
เห็นเห็น
โอ้โหพูดจิ๊บเลยเมื่อกี้แบบว่าอะไร
<laughs>
จับได้คือทานอาหารในครบห้าหมู่
ยังเก่งที่จับได้นะคะแต่ว่าแต่ละคนก็มีวิธีเด็ดๆนะคะ
<laughs> ครับผม
แต่ถ้าใครอยากจะมีตัวช่วยที่ง่ายกว่านั้นนะคะ เป็นตัวช่วยที่ดื่มแล้วบำรุงสมองแถมยังอร่อยฟินเฟอร์เหมาะกับวัยรุ่นวัยเรียนอย่างเรานะคะ เต็มที่กับชีวิต
จ้าอย่างเรานี่แรงจังเลย
อ่าตัวช่วยตัวนี้ก็คือ Scott Easy นั่นเองค่ะ โดย Scott Easy ซุปไก่สกัดอร่อยดื่มง่ายนะคะ ช่วยบำรุงสมอง เพราะว่ามีทั้งซุปไก่สกัดวิตามิน บี สิบสอง ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงระบบประสาทแล้วก็สมองค่ะ
นอกเหนือจากนั้นยังมีอีกนะครับ มี ดี เอช เอ โอเมก้า สาม แล้วก็ประโยชน์จากวิตามินอีก สิบสาม ชนิดครับ เรียกว่าประโยชน์ครบถ้วนในการบำรุงสมองในขวดเดียวเลยที่สำคัญคือดื่มง่ายโดยไม่ต้องทนกับการดื่มซุปไก่แบบคาวๆอีกต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอยากฟินเฟอร์ ทั้งเรียนทั้งเล่นสารพัดรูปแบบอย่าลืมบำรุงสมองด้วย Scott Easy กันเป็นประจำ Scott Easy อร่อยง่ายๆ Easy Easy ครับ
ค่ะ อ่ะ จบจาก Scott Easy นะคะ มากันสู่ช่วงของข่าวบันเทิงกันต่ออย่างที่น้องบอกไปว่าหญิงสาวนะคะ ที่คอยตามติดเกาะปรากฏการณ์ดัมมชาติอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ นั่นก็คือคุณก้อยรัชวินนั่นเองที่ไม่ว่าพี่ตูนจะไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนนะคะ
ครับ
ต้องเห็นสาวก้อยเขาไปอยู่ที่นั่นตลอดเวลา
เออเขาบอกว่าตอนแรกก็คิดว่าเป็นทีมงานธรรมดาแบบอู้ทีมงานคนนี้ทำไมแบบเป๊ะขนาดนี้เออหน้าเด้งเปรี้ยงออกมาขนาดนี้แล้วไม่ได้เปรี้ยงธรรมดาเปรี้ยงจนฟ้าผ่าลงมาที่เวทีเลย
หน้าเป๊ะใช่ไหม อันนั้นไม่เกี่ยวกันนะพี่อั๋น
แต่คำถามคือไอตอนฟ้าผ่าเนี่ยคุณก้อยอยู่ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาบอกว่าคุณก้อยเนี่ย
อืม
มีสัมผัสพิเศษ ก้อยสัมผัสได้จริงๆอ่ะไม่ใช่นั่นมันเจนใช่ไหมอ่าเขาบอกว่าคุณก้อยเนี่ยเหมือนกับว่าเธอรู้เหมือนมี sixth sense ล่วงหน้าด้วยนะว่ามันจะมีแบบความอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอืมนั่นสิต้องให้เธอเล่าให้ฟังซะหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ไม่เออไม่ใช่ไม่ใช่ ค่ะ จริงเหรอ อืม ค่ะ และรวมไปถึงนะคะว่ามีคนมาว่าเอ๊ะคุณก้อยนี่นะคะติดขอบเวทีตลอดเลยไม่ทำงานทำการหรือว่าจะเตรียมเป็นว่าที่ศรีภรรยาให้กับคุณตูน
ว้าย ซ้อมหนักเงี้ยเหรออ่ะมาเดี๋ยวให้เคลียร์นะครับแต่มาต่ออีกเรื่องหนึ่งก่อนเลยนะครับเจอไมค์พิรัตน์ครับเขาบอกช่วงนี้อารมณ์ดี
เอ อ
happy ครับเพราะว่าล่าสุดคุณปู่คุณย่าจ้ามาพบหน้ากับแม็กซ์เวลล์แล้ว
ค่ะ
รับขวัญกันทุกวี่ทุกวันเลยนะครับตอนนี้ก็เลยมีคนบอกว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาครอบครัวสุขสันต์กันอยู่นะฮะจดสูติบัตรเป็นพ่อหรือยังอัปเดตกันหน่อยนะครับรวมถึงหลายคนก็ลุ้นว่าอ้าวแล้วคุณไมค์กับคุณซาร่าคืนดีไหมตอนนี้มีโซ่ทองคล้องใจหรือจะยังบอกว่าเป็นเพื่อนกันอยู่นะครับ
อืม เพราะเห็นล่าสุดไปเที่ยวด้วยกันมาด้วยเดี๋ยวต้องไปถามกันนะคะ
นั่นสิ อ่ะเคลียร์ครับเคลียร์
ก็เหมือนจะไม่เห่อแต่จริงๆแล้วแอบเห่อนะครับเพราะผมเปิดโทรศัพท์ดูแล้วก็แบบรูปหลานเต็มเลยอะไร
มันเหมือนเป็นเป็นครอบครัวสุขสันต์ไปเลย
บอกแบบว่า
เวลาคนเห็นภาพก็ยิ้มไปด้วย
ครับผมก็อยากให้น้องเขาโตมาในใน ใน environment ที่ที่ดีครับผมไม่จริงๆคุณแม่ผมปลื้มปลื้มมานานแล้วนะแต่แค่เขาหาเวลาไปเจอไม่ได้แค่นั้นเองเพราะว่า
อืม
ก็อยู่วัดด้วยแล้วก็ทำงานนู่นนี่หลายอย่างครับผมเออเอกสารอันนี้มันเป็นเรื่องของกฎหมายครับผมที่ที่มันต้องมีการดำเนินการตามตามตามหลักการของมันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมฮะ
อืม อืม แสดงว่าในใบสูติบัตรน้องก็ยังไม่ได้แบบมีไมค์เป็นชื่อพ่อหรืออะไร
ในสูติบัตรรู้สึกจะจดแล้วแต่ว่าคือตอนนี้เหลือแค่เอ่อไอ้ตรงเอกสารที่ต้องรอ
การรับรองบุตรหรือเปล่า
เอ่อใช่ๆๆอันนั้นนะครับก็คือเหมือนกับต้องรอรอเรื่องของกฎหมายอะไรอย่างงี้ด้วยครับก็คุยดีลกันแล้วครับผมครับก็มีการจ่ายจ่ายค่าเลี้ยงดูนู่นนั่นนี่อยู่แล้วครับ
อืม รับรอง อืม แบ่งกันยังไง เป็นยังไง ให้เป็นเดือนหรือ
ให้เป็นเดือนให้เป็นเดือนครับผมครับ
อืม อืม
แล้วก็เขาก็ manage เอาเองอะไรอย่างเงี้ยครับให้เป็นเดือนก็เป็นเพื่อนกันที่ดีครับผมครับเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
อืม อืมเหมือนหลายคนก็ลุ้นอยากให้จะกลับมาคบกันเหมือนเป็นพ่อแม่ครอบครัวสมบูรณ์แบบ
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อคือตอนนี้เราเป็นเป็นเพื่อนกันที่ดูแล
อืม
แม็กเวลล์ มากกว่าครับผมครับ
อืมเป็นไปได้ไหมคะที่จะกลับมาแบบนี้
อืม นี่เป็นเรื่องของในอนาคตนะครับผมผมไม่รู้ตอนนี้ผมโฟกัสที่ทำงาน
เออ อืม
ทำงานเป็นหลักก่อนแล้วก็เอ่อตอนนี้จริงจังกับงานมากเพราะว่าอยากจะอยากจะมีรายได้เยอะๆอยากจะอีกหน่อยอยากจะมีเวลาให้กับน้องด้วย
อืม อืมมีงานอะไรเริ่มติดต่อให้น้องแบบถ่ายแบบโฆษณา
ครับผม
หรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
ส่วนใหญ่ไม่ได้ติดต่อมาทางผมนะครับ
อันนี้ไม่ไม่ไม่พูดถึงเรื่องตรงนั้นละกัน เราเป็นเป็นความรู้สึกว่าเราดีใจละกัน แล้วเราก็เขาให้เกียรติเราขนาดนี้ในการที่เขาเลือกเราอะไรอย่างเงี้ยก้อยว่าก็ต้องขอบคุณพี่ตูนอยู่จันทบุรี ใช่จะจะส่งมาก็ไกลเกิน ค่ะค่ะใช่ ไม่น้อยใจไม่น้อยใจค่ะ เพราะว่าเราก็ทำงานกันทุกวันแล้วก็ให้กำลังใจกันทุกวันอยู่แล้วค่ะ ช่วงที่มาเอ่อแถวแถวกรุงเทพแล้วก็ใกล้ๆเนี่ยค่ะจะได้ไปค่อนข้างบ่อย เราค่อนข้างตกใจนะคะ จริงๆคือคือก่อนหน้านี้ก้อย เหมือนกับเรามีลางสังหรณ์อะไรบางอย่าง อะไรก็ไม่รู้อ่ะคือเราเราเราบอกเขาว่าเนี่ยช่วงเนี้ยต้องระวังนะอะไรอย่างเงี้ยแบบพยายามแบบว่าดูแลตัวเองเป็นพิเศษอะไรเงี้ยที่สุพรรณใช่ไหมคะได้เจอกันค่ะได้เจอกันคุณพ่อคุณแม่ก็มามาดูหลังเวที ค่ะก็ดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่น่ารักเหมือนเดิม
พ่อคุณแม่มีแบบ มีแยบถามเรื่องแต่งงานหรือยังคะ?
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
อืมนะอะของแบบนี้เราก็ไม่ควรประมาทนะถ้าหากว่ามันเป็นลางสังหรณ์ที่ทำให้เราระแวดระวังมากขึ้นมันอธิบายไม่ได้แต่ว่าถ้ามีคนเตือนมาก็ระวังไว้ก็ดีอยู่แล้ว
ค่ะ อืม พี่อั๋นเคยมีลางสังหรณ์อะไรไหมคะ?
ก็ไม่รู้อะแต่มันมันก็มีบางวันที่อยู่ดีๆเราก็กลัวโดยไม่มีสาเหตุอย่างเงี้ยแต่เวลามีลางสังหรณ์แบบเนี้ยพี่จะกลัว
อืม แล้วแต่ไม่ได้กลัวหนูใช่เปล่า?
ยังนะวันวันนี้ยังไม่ค่อยรู้สึกนะ
ยังนะ โอเค
แต่เดี๋ยวสักครู่อาจจะเริ่มแล้วล่ะ
<laughs> อ่ะคุณผู้ชมค่ะเพื่อให้เข้ากับวันฮาโลวีนวันนี้นะคะ เรามีสกู๊ปดีๆค่ะ เป็นสกู๊ปนางฟ้าเทวดามาฝากกันฮะ
ไม่ใช่จ้ะ ฮาโลวีนไม่เกี่ยวกับนางฟ้าเทวดา
เอาไม่ใช่หรอ
มันต้องเรื่องผีสิเธอ
เอาจริงสิ อ่าเรื่องผีนะคะ
อืม
แล้วเป็นสกู๊ปอะไรอะพี่อัน
นี่ก็คนในวงการบันเทิงเนี่ยนะฮะเขาก็ไม่ได้อยู่กันแค่ที่บ้านทำงานเสร็จกลับบ้านเขามีการเดินสายต่างจังหวัดต่างจังหวัดเข้าปลาเข้าอู้สารพัดไปในที่ที่มันแบบว่าแปลกๆอโคจรสารพัดเลยแต่ละคนก็อาจจะเจอประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นมโนไปเองหรือแม้แต่เจอจริงอุ้ยเรื่องแบบนี้มันก็พูดไม่ได้ไหมบางทีอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับเขาไปเจออะไรกันมาบ้างเคยมีเรื่องราวประสบการณ์ขนหัวลุกยังไงบ้างรวบรวมมาฝากต้อนรับวันฮาโลวีนวันนี้เป็นใครบ้างมาดูครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
เริ่มหลอนแล้วล่ะ
สามสิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปีเป็นวันที่ชาวต่างประเทศเรียกว่าวันฮาโลวีน ซึ่งเป็นวันที่ชาวชาติตะวันตกนิยมแต่งกายเป็นภูตผีปีศาจและพาเพื่อนฝูงไปงานเลี้ยงฉลองกัน โดยในวันฮาโลวีนนั้นมีการประดับแสงไฟต่างๆ ให้คล้ายกับเมืองภูตผีปีศาจ โดยสัญลักษณ์ของวันฮาโลวีนคือโคมไฟฟักทองแกะสลักเรียกกันว่า Jack O'Lantern ซึ่งถ้าย้อนกลับมาในประเทศไทย เทศกาลฮาโลวีนก็ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆเหมือนเทศกาลอื่นๆ เพราะถึงวันนี้ที่ไรบรรยากาศก็จะตลบอบอวลไปด้วยบรรยากาศที่สยองขวัญเหล่าบรรดาร้านค้าก็จะตกแต่งประดับประดาไปด้วยแสงไฟหุ่นผีและฟักทอง และยิ่งสถานบันเทิงต่างๆ จะมีการจัดแคมเปญเกี่ยวกับวันฮาโลวีนมากมาย เปรียบเสมือนว่าวันนี้เป็นวันพบญาติของบรรดาผีๆทุกรูปแบบทุกสัญชาติ ไม่แบ่งชนชั้นวรรณะเลยก็ว่าได้ ถ้าพูดถึงเรื่องราวลี้ลับในแบบฉบับผีๆก็มีการกล่าวขานอยู่ทุกยุคทุกสมัย แม้ณปัจจุบันนี้โลกของเราที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี ผู้คนก็ยังพบเจอกับสิ่งลี้ลับที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้อีกมากมาย จนถึงขนาดได้นำเรื่องผีไปทำเป็นภาพยนตร์ทำเป็นละคร หรือรายการโทรทัศน์นักต่อนนัก และวันนี้เราก็จะมีเรื่องเล่าผีๆในแบบฉบับซุปตามาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน เหล่าคนบันเทิงจะเคยเจอ หรือเคยสัมผัสกับมวลสารที่เรียกว่าวิญญาณหรือไม่ไปชมกันได้เลยครับ
ผมเชื่อเรื่องผีร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไปเจอกับน้องคนหนึ่งเนี่ยนอนด้วยกันน้องนักแสดงด้วยกันแล้วตื่นมาเขาก็มีรอยฝ่ามือที่ท้องหน้าท้องเนี่ยนะงงมากเพราะว่าฝ่ามือนั้นน่ะมันมันไม่ได้ถูกทำขึ้นเราก็ถ่ายรูปเอาไว้ด้วยแล้วมันเป็นห้านิ้วชัดเจน
ค่อนข้างเชื่อครับผมเชื่อประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เคยเจอครับเคยเจออะไรแปลกๆบ่อยเหมือนกันเช่นประตูเปิดปิดทีวีเปิดปิดอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรเหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่มีคำอธิบายเพราะฉะนั้นเวลาไม่มีคำอธิบายผมก็เชื่อเป็นผีไปก่อนเลย
เชื่อเรื่องผีไหมถามตัวหญิงหญิงเป็นคนเชื่อเรื่องกรรมนะคะแต่ว่าไม่ได้เชื่อว่าจะมีผีกระสือจะมีผีปอบคือไม่ได้คิดขนาดนั้น
เชื่อครับเชื่อแต่แต่ไม่ถึงขั้นหวาดระแวงว่าอยู่คนเดียวไม่ได้อยู่ที่มืดไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ก็แต่ก็เชื่อครับแล้วก็ไม่ลบหลู่ด้วยคล้ายๆนะคล้ายๆตอน เหมือนเหมือนโดนเหมือนโดนอำนิดๆอะไรเงี้ยแต่แบบเราเราจะพยายามไม่ไม่คิด
บางคนบอกว่าสิ่งลี้ลับที่เรียกว่าผีหรือวิญญาณนั้นมีอยู่จริงและยังคงวนเวียนอยู่รอบๆตัวเราแต่บางคนก็บอกว่าเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีหรือวิญญาณคือกุศโลบายของคนโบราณที่เอามาสร้างเป็นจินตนาการให้คนได้ทำความดีละเว้นความชั่วแต่การจะเชื่อหรือไม่ว่าผีหรือวิญญาณมีอยู่หรือไม่ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนแต่สิ่งที่ทุกคนควรยึดถือคือความดีเพราะทำดีย่อมได้ดี
จบแบบธรรมะซะอย่างนั้นนะคะ
นั่นน่ะสิ
ทำดีย่อมได้ดี <laughs> จากเรื่องผีกลายเป็นเออธรรมทาน
อืม เชื่อไหมอ่ะ
เชื่อเพราะน้องเคยเจอ
อุ๊ยจริงเหรอ
จริงตอนเรียนมหาลัยนะคะ ก็อยู่หอ
นี่ไงเขาบอกผีมักเห็นผี <laughs> ล้อเล่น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 
พี่อ่าน
อ่ะไหนไหนเล่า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 
ไม่เป็นไรอ่ะน้องจะเล่าให้ฟังก็คือว่าน้องนอนกลางวัน
อ่ะอ่ะ
แบบว่าพักอะไรอย่างเงี้ยตอนเรียน
โทนอนกลางวันด้วยนะขี้เกียจมากเลย
ใช่นอนกลางวัน ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่าพักผ่อนเพื่อให้สมองมันแบบว่าได้ตื่นตัว
อ๋อจ้าจ้าจ้า
คราวนี้ว่าในห้องน้ำค่ะพี่อ่านขามีเสียงฝักบัว
ค่ะ ห้องห้องเราห้องเราเองเหรอ
ตลอด ใช่แต่ไม่มีใครอยู่
อือหือ
หนูก็แบบว่าด้วยความเป็นคนงก หนูก็เลยตะโกนไปว่า มาได้นะ แต่ช่วยจ่ายค่าน้ำด้วย
นี่หนูพูดกับใครอ่ะ
หนูพูดกับคนที่อยู่ในห้องน้ำซึ่งไม่รู้เป็นใครแล้วเงียบเลยพี่อัน
และและ และหนูคิดว่าเป็นไม่ใช่คนมากตอนที่ตะโกนพูดน่ะ
แน่นอน
บ้าเหรอหนูป่วยอะ <laughs> พี่เขาบอกว่าหนูป่วยมากหนูโรคจิตมากเวลาเขามีแบบนี้เขามีแต่บอกไม่ให้ทักอย่างนี้คุยด้วยเลยอ่ะ
หนูไม่ no บอกเขาไปเลยบอกเขาดีๆ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะทำบุญไปให้ แล้วก็เงียบสงบ เพราะว่าเราต้องนอนเราต้องเรียนหนังสือ
สรุปคืออย่ากวนฉันนอน
ใช่อ่านเรื่องพี่อ่านบ้าง
และหลังจากนั้นมาอีกป่ะ
ไม่มาเลย
อ๋อเหรอจบเลยเหรอ
ใช่สงสัยไม่มีตังค์จ่ายค่าน้ำนะคะคุณผู้ชม
แสดงว่าเออเป็นผีที่กลัวจ่ายค่าน้ำนะเลยไม่มาอีกของพี่อย่างของของพี่ไม่เคยเจอแบบ เป็นตัวเป็นตนแต่ถ้าเคยรู้สึกประหลาดประหลาดอะเคยครั้งหนึ่งคือแต่คิดว่ามันเป็นความฝัน
อืม ค่ะ
คือนอนอยู่ที่บ้านในเตียงนอนตัวเองเนี่ยแต่เป็นนอนบ่ายนะประมาณสี่ห้าโมงเย็นซึ่งก็ไม่
ค่ะ เออ นี่ไงแล้วว่าน้องขี้เกียจไง
ไม่พี่ทำงานหนักมากแล้วพี่ก็บอกเฮ้ยไม่ไหวแล้วรีบไปนอนแต่คุณผู้ชมเคยได้ยินไหมเขาบอกว่าไม่ให้นอนตอนโพล้เพล้อย่างเงี้ย
พี่อ่านก็นอนบ่าย ผีอำเหรอ
เออมันผีตากผ้าอ้อมแต่ในห้องนอนตัวเองพี่ไม่เคยเจออะไรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรตักอะไรผ้าอ้อม
ผีตากผ้าอ้อม
ผีตากผ้าอ้อม
มันเป็นช่วงเวลา
อันนี้เป็น
ภาษาอังกฤษเรียกว่า Twilight
โนค่ะ อันนี้เป็นศัพท์ใหม่ที่วัยเอ่อที่เกิดหลัง
ไม่จ้ะ
สองห้าสามหนึ่ง นะคะ จะไม่รู้จักแน่นอน
จริง ๆแล้วมันคือศัพท์เก่าต่างหากไม่ใช่ศัพท์ใหม่
เอออ๋อเออใช่ศัพท์เก่า
เออ ในระหว่างที่นอนอยู่เนี่ย พี่รู้สึกว่าแบบมีอะไรวิ่งอยู่รอบเตียงอะ
จริงอ่ะเด็กหรืออะไร
แต่พี่
ไม่รู้
ไม่รู้รู้แต่ว่าเยอะมากวิ่ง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 อย่างเงี้ย แต่เราก็ง่วงแบบงงงงวยงวยอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วนั่นคือความรู้สึกนะว่าเสียงดังมากแต่มันแบบมันงงงๆแต่พี่คิดว่า
อืม
มันเป็นมโน แล้วในความมโนของพี่ที่พี่คิดว่ามันงงอย่างเงี้ยนะพี่มีสติพอที่จะสวดมนต์ด้วยนะ
ค่ะ เหรอ
พี่เริ่มต้นสวดนะโมตัสสะแต่พี่อาจรู้แค่ว่าพี่สวดไม่ไปอ่ะทั้งที่มันเป็นประโยคง่ายมากนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตแต่มันมันไม่ไปมันแบบนะโมตัสสะแล้วเงี้ยเงี้ยและอาจจะฟังดูหลอนหน่อยนะ
เออเออ
สาบานว่าเนี่ยมันได้ยินในหูมาว่า หยุดสวด
เฮ้ย น่ากลัว
แล้วพี่ก็ตื่น ตื่นมาแบบงงๆนิดนึง แต่ในความรู้สึกตอนนั้นไม่กลัวเลย ทั้งๆที่เป็นคนกลัวผีมาก
หนูว่ามันน่า มันไม่ได้น่ากลัวตรงคนวิ่งนะ
อืม
มันน่ากลัวตรงเสียงที่บอกว่าหยุดสวดเนี่ยแหละ
เออหยุดสวดไม่บอกไม่หยุดหยุดสวดหรืออย่าสวดก็ไม่รู้อย่างเงี้ยแล้วพี่ก็หยิบโทรศัพท์พอตื่นมาก็หยิบโทรศัพท์แล้วโทรหาเพื่อนเฮ้ยแกเมื่อกี้งี้งี้ว่ะแล้วเพื่อนแบบกลัวมากแต่พี่ไม่กลัวอะไรเลยอย่างเงี้ย
อืม แล้วหลังจากนั้นได้มีการไปทำบุญอะไรไหมคะ
ก็ทำบุญเป็นปกติอยู่แล้ว แต่มันอยู่ในบ้านตัวเองแล้วพี่แล้วหลังจากนั้นไม่มีอะไรนะแล้วทุกวันนี้ก็ยังนอนห้องนี้แล้วไม่กลัวไม่เคยเจอไม่อะไร
อืมเอาล่ะคุณผู้ชมที่ดูอยู่คนเดียวนะคะ
อืม
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยเราได้เล่าเรื่องผีจบแล้วนะคะ <laughs> อ่าแต่ว่าช่วงหน้าค่ะ เรายังมีข่าวของแฟนคลับของคุณแต้วนะคะ ที่เขาบอกว่าไปด่าผู้ใหญ่ช่องสามแต่ว่าเออจะไป
ไว้ คือคืออาจอาจจะไม่ถึงกับด่าหรอกพี่ว่าแบบไปไปบอกว่าแบบไม่ยอมนะ ห้ามนะ
อ่าเดี๋ยวต้องมาติดตาม
ห้ามให้คุณแต้วเล่นละครคู่กับพระเอกคนนี้นะ ไม่ยอมแล้วนะอ่ะโอ้ตายเป็นเรื่องดราม่าใหญ่โตมากนะครับ เกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับ
ค่ะ
รู้หรือไม่ Did you know เต๋อฉันทวิชช์คว้ารางวัลนักแสดงดาวรุ่งเอเชีย เทศกาลภาพยนตร์นานาชาตินครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน จากภาพยนตร์เรื่องใด หนึ่ง โปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาต สอง กวนมึนโฮ เฉลยนะครับ เต๋อฉันทวิชช์คว้ารางวัลนักแสดงดาวรุ่งเอเชีย เทศกาลภาพยนตร์นานาชาตินครเซี่ยงไฮ้จากภาพยนตร์เรื่องกวนมึนโฮนั่นเอง ภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉายเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นผลงานการกำกับภาพยนตร์ของโต้งบรรจง โดยทำรายได้ไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องนี้เองยังส่งผลให้นางเอกของเรื่องอย่างหนูนาหนึ่งธิดาคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ ยี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อีกด้วย
ช่วง Easy Bright Up by Scott Easy อร่อยง่ายๆ Easy Easy
E F M on T V.